<laughs> แย่งกันกินอย่างอร็ดอร่อยมากนะคะ กินผักบุ้งนะคะ เมื่อคืนนี้แม่กินหมูกระทะใช่ไหมคะ แล้วก็เลยผักก็เลยเยอะ เหลือเยอะก็เลย นี่เลยค่ะ ที่บ้านเราผักไม่เน่าเสียทิ้งฟรีนะคะ คือลูกเราช่วยกินนะคะทุกคน นี่อร่อยเลยค่ะ กรอบเลยกับกับกับนะคะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะ กินกันเลยนะคะ ให้อร่อยนะคะ กินไปเลยนะคะ กรอบมาก ฟังเสียง น่ะ น่ะ เป็นไงล่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งนะคะทุกคน ตัวโต ตัวที่สองคือตัวนี้นะคะ น้องเบิ้ลนะคะ ตัวที่สามตัวนี้นะคะ ตัวที่สี่นะคะทุกคน แล้วก็ตัวที่ห้านะคะ นี่ตัวที่ห้า แล้วก็ตัวที่หกค่ะ ตัวนี้นะคะ <laughs> ช่วยกันกิน บดผัก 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 นี่กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลย อ้าว เจ้านี้ไม่ทันเพื่อนเลยอ่ะ กินสิคะ กินเลยนะคะ ขยุ้ม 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 ขยุ้มนะคะ กินเลยจ้า ไปไหนแล้ว เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านเหรอคะ เข้าบ้านเมลอนเหรอคะ เข้าบ้านเมลอนเหรอคะ อ้า เข้าบ้านเมลอนแล้ว <laughs> ทุกคนเราจะเล่าให้ฟังนะคะ คือเมลอนนะคะ มันเป็นเมลอนจริงนะคะ ทุกคนที่เรากินกันนะคะ แล้วเราก็คว้านเนื้อมันกินเสร็จแล้วเนี่ย เอาทิชชู่มา ซับความชื้นแล้วก็เอามาค่อมดูซิ ว่าจะมีตัวไหนเข้าไปนอนไหม ปรากฏว่าเต็มทุกวันเลยนะคะ เต็มทุกวันเลยอ่ะ สงสัยเขาชอบแบบนี้อ่ะ เราต้องซื้อบ้าน สไตล์แบบนี้แน่ๆเลยทุกคน ใช่ไหมเป็นทางเข้าเข้าไปก็ทึบๆมืดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> อ๋อเนี่ยกินเสร็จเนี่ยเจ้านี่ก็กำลังจะเดินไปบ้านเมลอนเหมือนกัน เขาชอบกันเลยเขาแย่งกันนะทุกคนนะเห็นไหมเนี่ย จะเดินเข้าบ้านเมลอนแน่เลย เราชอบจังเลยนะบ้านเมลอนน่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เดินเข้าบ้านเมลอน <laughs> บ้านหลังนี้ไปคือเขาลืมกันแล้วว่าทุกคนเนี่ยบ้านหลังเนี้ย เห็นไหมคะทุกคนเข้าไปแล้วเห็นไหมบ้านเมลอนนะคะ ชอบกันจังเลยอ่ะบ้านเมลอนนะ นี่เดี๋ยวก็มีอีกตัวตามไปแหละเชื่อดิเขาชอบ เจ้านี้ยังเอาหัวไปมุดเข้าไปเลยแต่ได้เข้าแค่หัวตัวเข้าไม่ได้ กินผักกินเก่งมากเลยนะคะ